สัตว์อสูรมายากลายเป็นวิญญาณยุทธของข้าแล้ว วิญญาณสามตน และพลังของข้าเพิ่มขึ้นถึงระดับจิตวิญญาณขั้นที่สอง ดูเหมือนว่าวิญญาณงูเล็กนี้สามารถกลืนสัตว์อสูรและทำให้ข้าควบคุมพวกมันได้ พวกมันเป็นวิญญาณเสริมและสามารถเพิ่มพลังของข้าได้อีกด้วย วิญญาณขยะงั้นหรอ วิญญาณขยะที่ว่านี้มันฝืนธรรมชาติชัดๆ ข้ารอดจากหายนะแล้วยังแข็งแกร่งขึ้นอีก โม่เซี่ย ข้าสาบานว่าจะฆ่าเจ้า ดูเหมือนว่าคลื่นสัตว์อสูรยังไม่จบ จิตวิญญาณสวรรค์ อย่างที่คิดไว้ ข้าใช้ความสามารถของสัตว์อสูรมายาได้ ภายในสันเขาลมดำช่างน่ากลัวจริงๆ แต่ข้าจะพลาดโอกาสดีๆในการเก็บผลึกอสูรได้ยังไงกัน คนอื่นที่เกิดมาในตระกูลสูงส่งสามารถกินยาฝึกฝน แม้ว่าพรสวรรค์จะธรรมดา พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นด้วยทรัพยากรภายนอก แต่ข้าไม่มีสิ่งนั้น ข้าต้องพึ่งพลังของตนเอง นี่แหละชีวิตแบบข้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ